ผมไม่หนีผมไม่ผิดผมจะหนีทำไมผมมีตังค์สู้คดีบ้านผมรวยท้องมันตายไปหาฐานมาดีว่าโดนผิดปะโดนไม่ผิดโดนผิดแค่ทำร้ายร่างกายถูกไหมโดนไม่กี่ปีทนายแค่เขียนสำนวนให้ผมเนี่ยเขาส่งไปครั้งนี้ผมรู้กฎหมายเยอะกว่าพี่ทำไปสมองผมเร็วกว่าพี่ตังค์ผมเองเสีย20,000เนี่ยผมขายยาขายปืนขายอะไรทุกอย่างตำรวจมันจับผมได้แค่เรื่องเดียวไง จะเอาเรื่องปืนผมก็เอาไม่ได้เอาเรื่องยาผมก็เอาไม่ได้เพราะมันไม่รู้ไงเพราะผมทำธุรกิจนี้
มากินมาอยู่กับกินกับยายตั้งแต่ตัวเล็กๆยายก็เลี้ยงเอ็นดูมันเหมือนลูกเหมือนหลานถึงว่ายายไม่เอะใจว่ามันจะมาฆ่าหลานยาย
โดมวัย18 ปีเนี่ยไปก่อเหตุทำร้ายร่างกายทางฝั่งของน้องฟลุกวัย13 เสียชีวิตเหตุการณ์วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นลูกภูไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย
ผมนอนอยู่ในห้องครับตอนนั้นน้องผมออกไปซื้อน้ำใช่ไหมครับแล้วพอขี่กลับลงมาน้องเดินเข้ามาหาผมว่าภูไอโดมมันจะตีข้าน้องผมก็ออกมานั่งเล่นหน้าบ้านแล้วสักพักไอโดมมันลงมาคุยกันได้แค่แป๊บเดียวครับแล้วก็ใส่กันเลย
ใส่นี่คือหมายความว่าเขาทำยังไงเขาต่อยหรือเขาอะไรที่เราเห็น
ก็ตอนนั้นผมออกไปไม่ทันผมถามว่าที่พี่ออกไปไม่ทันนะมึงทำอะไรน้องกูมันเพื่อนมันก็บอกผมว่าผมถีบหน้าอกน้องพี่พอมันล้มผมก็ใช้สายไฟตีหน้าแล้วก็ตีหัวใช้สายไฟหนา2 นิ้วครับ
มันไม่ให้อ่อนนุ่มนะฮะมันเป็นสายไฟที่มันแข็งมากเพราะข้างในเนี่ยมันจะมีอลูมิเนียมตีไปเนี่ยคือมันไม่ได้งอนะมันฟาดไปมันก็เหมือนแท่งเหมือนเป็นแท่งเหล็กอะและข้างนอกเนี่ยมันไม่ใช่นวมนะฮะมันคือยางสายไฟอะคุณผู้ชมครับฟลุกเนี่ยเป็นไงพอเขาล้มลงไปแล้วเขาเป็นยังไง
คือมันหนาไปเลย
พอล้มลงไปก็คือเขาหมดแรงไปเลยค่ะตาเขาลอยแล้ว
หลังจากนั้นหมอบอกว่า
เลือดออกในสมอง
ออกในสมองครับ
เลือดออกในเยื่อบุสมอง
สำลักเลือดค่ะ
เลือด
สำลักเลือด
เศษอาหาร
ออกมา
เศษอาหารแล้วก็มีเลือดออกมาด้วยครับแล้วก็เห็นเขาบอกว่าธาตุแตกด้วยครับเยี่ยวแตกด้วย
เศษอาหาร
น้องอยู่ได้แค่4 วันถูกไหม
ใช่ครับอยู่ได้ช่วยเครื่องหายใจครับ
คือแสดงว่าน้องหลับไปตั้งแต่วันแรกเลย
ใช่ครับใช่ครับ
วันแรกค่ะ
ในวัน
คือไม่รู้สึกตัวตั้งแต่วันแรกเลยคือหลับไปเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เรื่องราวที่มันมีปัญหากันเนี่ยเราพอจะรู้ไหม
ก็ไม่ค่อยรู้หรอกครับถ้าได้ยินคร่าวๆมาเฉยครับตอนที่มันมาโวยวายผมเห็นมันพูดว่าประมาณว่าเหมือนน้องผมไปเล่นกับเพื่อนๆอีกฝั่งหนึ่งอะครับเขาเรียกว่าซอยแขกมีวันใดวันหนึ่งผมก็ไม่รู้หรอกครับอาจจะมาทะเลาะกันอย่างเงี้ยครับ
แล้วมาเอาเรื่องว่ามึงไปคบกับเด็กที่มันมีปัญหากูทำไม
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ก่อเหตุแบบนี้เลย
ใช่ครับ
เอาพวกมาเลยถ้ามึงไม่พอใจจะกูฆ่าไอ้ฟุกอะเข้ามาห้วยโป่งเลยอยากตายฟรีก็เข้ามาแค่สะกิดกูนิดเดียวนิดๆหน่อยๆกูฆ่าทิ้งกูไม่สน
พ่อผมถามหน่อยเถอะไอสิ่งที่โดมมันพูดเนี่ยว่ามันไม่กลัวเลยพ่อมันเคลียร์ได้พ่อมันรวยมีเงินโดมไม่กลัวหรอกอยากตายมันเข้ามาพ่อรู้ไหมว่าลูกไปพูดแบบนี้
ผมเพิ่งได้ยินนี่แหละสลดใจมากเลยครับทำไมมันไปพูดแบบอย่างนั้น
แล้วที่เขาบอกพ่อเป็นคนรวยและเคลียร์ตำรวจได้หมดเนี่ย
ผมรับจ้างทั่วไปครับมันไม่ใช่เลยพ่อเขาหาเช้ากินค่ำหารับจ้างเป็นวันๆต่อวันเลยนะครับทำงานนะครับ
แล้วพ่อรู้ไหมครับว่าตอนนี้ลูกพ่อเนี่ยคดีเนี่ยนะฮะมันเปลี่ยนแล้วนะฮะจากพยายามฆ่าเนี่ยกลายเป็นเจตนาฆ่าตำรวจกำลังตามจับตัวอยู่นะฮะแล้วตอนนี้โดมเขาอยู่ที่ไหนฮะ
อยู่ที่ห้วยโป่งนั่นแหละครับอยู่บ้านเพื่อนเขาครับ
เพื่อนของโดมเนี่ยคือคนที่ไปประกันตัวเขาใช่ไหมพ่อ
ครับครับใช่ครับ
เขาบอกเป็นรุ่นใหญ่ใช่ไหมคนที่ไปประกันเนี่ย
ก็เขาเป็นรุ่นพี่เป็นพ่อเพื่อนลูกชายครับ
แล้วพ่อรู้ไหมว่าลูกชายพ่อเนี่ยเขาค้ายาขายอาวุธสงครามขายปืนขายไปกำลังจะเปิดร้านขายใบกระท่อมเขาเชิญชวนคนด้วย
โอ้โหผมสลดใจ เลยครับผมเพิ่งได้ยินข่าวเนี่ย
ทีนี้ต้องมาถึงท่านกศลวัฒน์แล้วฮะเด็กคนนี้อายุ18แล้วเขาบอกเขาเป็นคนฉลาดเขารู้เรื่องของข้อกฎหมายเขาก็น่าจะรู้ว่าเขา18เนี่ยโทษก็ไม่ได้ถึงผู้ใหญ่
ไอ้กลางให้สุดแล้วอยู่ที่เรือนจำเนี่ยมันมีตัวอย่างมาแล้วมากมายทีนี้โดยกฎหมายถ้าอายุไม่ถึง18กฎหมายก็จะใช้วิธีการสำหรับเยาวชนแต่สำหรับหลายๆกรณีที่เกิดขึ้นนะครับถ้าไปขึ้นศาลเยาวชนเนี่ยอายุไม่ถึง18ก็ตามแต่ถ้าศาลท่านพิจารณาว่ามาตรา97พรบศาลเยาวชนนะครับว่าถ้าสภาพร่างกายสภาพจิตใจสภาพสติปัญญาเนี่ยเห็นว่าผู้กระทำความผิดเนี่ยมีสภาพเหมือนบุคคลที่อายุ18ปีขึ้นไปศาลท่านอาจให้โอนไปพิจารณาที่ศาลธรรมดาได้คือศาลอาญาหรือศาลจังหวัดให้ไปดำเนินคดีเหมือนผู้ใหญ่นะครับ
แล้วโทษจะเหมือนผู้ใหญ่ไหมฮะ
เหมือนครับพรบศาล
คือแก่เกินวัยใจอาชญากรแล้ว18นี่จริงๆถือว่าเป็นเยาวชนไหมฮะ
เดี๋ยวจะบอก
เชิญฮะเชิญฮะ
คือข้อเท็จจริงฟันธงละพี่โดมเราเนี่ยนะ
เกิน 18มาไม่กี่วัน
เกิน18 แน่นอน เกินมาไม่กี่วัน
เกินไม่กี่วัน
เช็คเรียบร้อยพอ
ไม่ใช่เยาวชนนะฮะ
ไม่ใช่เยาวชนแล้วฮะนี่เป็นเกิน
ไม่ใช่เยาวชนแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดก่อนหน้านี้เขาไปก่อเหตุมาเนี่ยในช่วงเวลาที่ต่ำกว่า18คือก่อนวันเกิดตัวเองอ่ะ
ใช่
อันเนี้ยอาจจะดูไปอยู่เยาวชน
ก็จะเป็นกระบวนการที่ผมเล่าให้ฟัง
ใช่ แล้วก็เรื่องของการถ้าหากว่ามีการข่มขู่อย่างที่เมื่อสักครู่บอกก็เรามีเรื่องของกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์ท่านทราบและท่านก็สั่งการให้ช่วยดูแลเรื่องข่มขู่ทีนี้มันมีประเด็นที่น่าสนใจขายยาเนี่ยไม่รู้ยาอะไรผมจะให้ปปสเนี่ยไปเช็คตรวจสอบเส้นทางการเงินจะได้ ของขวัญเพิ่มอีกสักหน่อยหลัง
มีขายปืนด้วย
แล้วก็อีกล่าสุดนายประกันเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปถอนประกันแล้วข้อหาจากนี้ไปจะเต็มคาราเบลเหมือนกัน
ตรวจฉี่ด้วยนะ ม่วงหรือเปล่าเพราะเขาบอกเลยว่าเขาค้ายาอะไรเขาเนี่ย
ก็เดี๋ยวทั้งชุดนะฮะพี่โดมของเราเนี่ยนะครับราชทัณฑ์ใหญ่รออยู่